คือผมไปเจอแมปหนึ่งมา คือแมปเนี้ย แล้วพอผมเล่นเนี่ยเขาให้เชฟทีวีแมนกับ เจ้าแซนทิสแคมราแมนฟรีฟรี เพลงก็ยังเหมือนน่ะ แบบเรียกว่าก๊อปเลยอ่ะ มีวิงก็ยังมี เขาบอกว่านี่เนี่ยไม่ไม่ใช่ คุณมี Infinity Coin แต่ผมสุ่มไปเยอะแล้ว ไม่ Infinity Coin ตรงไหน เนี่ย ดูดิ Octopus Octopus สตีฟเหรอ สามพันห้า จีน ผมก็กดสุ่มไปโอไอโอ อีกรอบหนึ่งไมวิงครับผม อีกรอบหนึ่งแซนทิส อีกรอบหนึ่ง กิน เอ้ยเดี๋ยวนะมีพี่โมโนก๊อปด้วยนี่ โอเคเงินน่าจะหมดแล้ว ผมไม่ใช่ ผมก็เอาตัวนี้ไป กินโรสไป เอาตัวละไปอีกดี อันนี้ต้องตัวนี้ โอ้นี่เรทออกเหรอ สามสามเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ผม ยังไม่ได้ engineer หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เพียบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ได้หมด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเคไม่ต้องพูดถึง เอ๊ะแล้วตัวปลาหมึกอะ อยู่ในโหมดอะไรอะ เนี่ยปลาหมึก สตีฟยูนิต
ต้องการอะไร อ่ะน้ำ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 ไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ
อืม ลืมไปเงินหมดแล้ว
อย่านั่งค้าง
เอาล่ะเรามาเล่นเจ้าโหมดพามพาราไดซ์กัน
อ๋อมันจะพับ
ให้เงินเจ็ดพัน
ร้อน
เจ็ดพันเลยนะ โคตรเยอะ มาเดี๋ยวเราต้อง <coughs> วาง green แล้วก็วาง scientist จากนั้นแล้วก็อัพแต่ green Nightmare ให้หกพันแต่ข้างหน้าเขาให้เจ็ดพันนั่นไงเห็นดาบผมปะ
มันเป็นอีหยังนะ
วิ วิวิวิ ไงลงมาแล้ว วิรวย ล่ะมาวาง green laser โอ้ผมปิดเสียงเกมแล้วนะ
ไม่รู้ ลองดูก่อน
มากดอัพ งบโคตรน้อยอ่ะ มาดูเดี๋ยวผมให้ดูท่าโจมตีนะ
เอ๊ะทำไมเซเว่นนานจัง สวยขึ้นนะเนี่ย หน้ากรอบหน้าเริ่มมา
แบบเป็นกะเป็นการยิงอ่ะเออยิงอะไรออกไปข้างหน้าไม่รู้อะ
จับน้ำดีกว่า เดี๋ยวจะได้ ให้ปุดให้ปุดดูน้องให้แป๊บหนึ่งไหม ไหม เห็นไหม
ไม่ได้อยากได้เลยเธอ
กดอัพ
จะมาถาม
กดอัพ
<laughs> ทำเหมือนแบบ เฮ้ยอยากได้จังเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อยากได้เลย
scientist
โอ้ย
ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
มาเอาลูกเนี่ยร้องมาตาย ได้บ้างก็ได้นะห้าลูกเคยพับบ้างก็ได้ เอาบ้างเลยเก็บ
โอเคออกเงินละ scientist ออกเงินละ คือวางได้สี่ตัวเหมือนเกมต้นฉบับนะ
เขาเรียกอะไรภาษากลางไม่ถูกอ่ะ
ดูเกมดิ
กลับ กลับด้าน
ชิวชิว งบโคตรน้อยอ่ะ
ภาษาใต้ก็ปลิ้นให้หน่อย
ปิ้นก็ได้
มาเบิกเงิน ห้าร้อย มาไหนดู character ของออกเตอร์พุสสิกดดูไม่ได้
ปิ้นก็เป็นภาษากลางปิ้นคว่ำ
กดอัพ อืม damage หกร้อยก็จะไปแค่สี่พันตาม
ตั้งลูกเกาแงะแงะแงะทำแดงทั้งตัวแล้ว
ตามต้นฉบับเกม แต่วงสามห้าเขาก็ อืม กว้างนะ <coughs> มา ออกเงินมา จ่าย กดอัพ อัพ
มาแล้วกาแฟของฉัน
สั่งชาเขียวไม่ใช่หรอ
เออชาเขียว โอ้โอ้จูอันนะละ
เดี๋ยวอัพตัวนี้ โอเค กดอัพ <coughs> มาล็อกกี้เลเซอร์ยิง โชว์ความ slow โชว์การ slow skill หน่อยครับ คือเกมจริงเนี่ยมี slow ใช่ป่ะ เอ๊ะแล้ว skill slow นายหายไปไหนอะ
วันนี้นะ
เออ
จะมาเจอให้เจ อเก่า แต่งตัวสลอตั้งแต่ตอนเช้า
Jetpack มา jetpack police
ยังไงวันนี้ฉันทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุ
อุ้ย ไม่หลุด
ตั้งนานไม่หยุด
<coughs> โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง
สักที
เกมทำมาโคตรดีอ่ะ ตีสำหรับผมอะ สุ่มได้ง่ายมาก
ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุ
มา
เดี๋ยวคุณเลี้ยงด้วย
damage เท่าไหร่อ่ะอย่าบอกนะ secret damage อ่ะ
อืมอร่อย คนนะ
จะบอกนะ damage ไม่จำกัดอ่ะ
ให้หนึ่งชิ้น
เอ็ม ไปเล่นนอกบ้านก่อนไหมลูกค่อยอาบน้ำ
อื
ไปเลยปะ
ม
ครับ
ปิดทีวีก่อน ยังร้อนอยู่เลย แต่ก็ร้อนจะได้อาบน้ำ
อืม อืม
ไม่ไปไปไม่ได้ เอ๊ตกเย็นแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที
ไหนไหมคุณ
ไม่
อะไรอีกไหม
มาเรามาวางเชฟกัน
ตกเย็นแล้วไปไหนอ่ะ
แมกนัมไหม
เอ้า
หมานะแมกนัมอ่ะ
หลอกฉัน แกหลอกฉัน นี่ก็เป็นเชฟนะ นับขั้นต่อไปหนึ่งหมื่น อืม ก็แพง
จะหลุดไหม หวาน
ฮะ
หลุดไหม
วงก็แบบกว้าง <coughs> แต่ skill การดูดหายไปไหน
ไปไหน
อันนี้ให้ลูกก็ อันนี้ให้เล่น
คืออยู่ดีๆ ผมกด up ไปรอบเดียวมันก็กลายเป็นเวลหก
ให้เขาถือเล่น
ซึ่งเป็นเวล max และมันยังมี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใจเกเรเกิน เป็นแม็กเวลแล้ว <coughs> ให้รอบละเท่าไหร่เนี่ยอู้สี่พัน ให้โคตรเยอะ คือผมเห็นมันมีคำว่าอัปเกรดอะก็เลยอยากกดอะ แต่ว่ามันมีคำว่า max อะผมก็เลยแบบสงสัยไง เอ๊ะมันมี max แล้วมีคำว่าอัปเกรดได้ไง ประมาณนั้นอะแต่นี่ครับวง วง สี่สิบ คือไซแซนทิสเนี่ยมัน เกินมากเลยนะ เกินจากเกมจริงมากเลยนะ มาจะได้จะได้เวลาหรอ ความรู้เรา เฮ้ยมีเอกมีขั้นหนึ่ง ใครจะไปกล้ากิน เฟรดดี้แฟตแบร์ ฮะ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 
เอาไหมไม่กิน
ฟันแม่ กินให้ลูกหน่อย
มาไหนดูหน่อย เอาว่าตันแล้วเหรอ ตันไหวเกิน นี่ไง damage หมื่นสอง โอเปลี่ยนสีเลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเคหนึ่งล้าน ใครจะไปอัพได้ damage หมื่นหก อืม
มาเถอะ
แล้ว Spider ที วีจะมีอะไรแปลกๆไหม โอ้โหนี่แปลกกว่าเพื่อนเลย มาระวังแต่เชฟน่าจะดีกว่า ชิงชิงชิง พิซซ่า พิซซ่าที่ใด เฟรดดี้แฟตบ้าง ซิกมาสามตัว กดอัพ เชฟทีวี
ไม่เอาตักตักกิน
ต่อไปสองหมื่นสามพันนะ ขั้นต่อไปอ่ะ ก็เป็นสี่หมื่นหกพัน มาเงินมาเงินมา เบิกเงิน โอเค
กินแล้วกินอืมอืมอืม อ่ะ
ไปให้แม่กินแล้ว อ่านมัน เรียก
ยำยำยำ อ่ะคุณนะ
อืมไม่เอาละ มาดูแอนิเมชันของ Spider ที วี กัน มากดอัพไปเรื่อยๆ Spider ที วี
กินแต่น้ำตาลขนมปังนะ
อืม
น้ำตาลเข้าไปอ้วน
น้ำตาลแบบ low sugar น้ำตาลแบบ ไม่อ้วน
มาได้เวลายิง จิ้ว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  โคตรชอบอ่ะ
ว้าย โอ๊ย จะเคาะทำไม
จิ้วหู ไม่มีตัวไหนรอด
กินข้าวเหรอ
แล้วก็ Spider ที วี เนี่ย ก็ปล่อย
กินข้าวแล้วจะ
คำว่า error ใส่นะ
เอาไม่ไปเถอะ กินข้าวให้ไม่
หืม
ตัดไม่ข้าว
โอลิการ์ดเอ้ยโอลี่ล็อกเก็ตทอยเล็ต
ไปเดี๋ยวจะได้ไปตัดทรงเดียวกับพี่ปุณแหละ เอาไหมทรงเดียวกับพี่ปุณน่ะ
อืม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 
<laughs>
นั่นน่ะเอาอีก
ให้มันผิดให้มันผิดพลาดแค่คนเดียวก็พอ
วงเท่าไหร่เดี๋ยว
ไม่พลาดอะไรหรอก
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เราไม่เคยเห็นเด็กนักเรียนเขาตัดกันหรอกเขาตัดตรงนี้
สองหมื่นเจ็ดอะ ได้เชื่อมทานละ
ชอบแซวแต่ลูกเขาไม่มีความมั่นใจ
เดซแซนฮิต เดซแซนแซนเต็ด มาเอาเงินมาก่อนมา ตุ้ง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  อืม ไล่คำทานละไม่ต้องการอะไรละ ดูดิ ถ้าผ่านตรงนี้มาได้ก็ ก็คือต้องเจอกับ
เฮ้ย
เจ้า Spider ที วี
จระเข้งับ
โดนแล้ว
damage พันห้าแมวโว้ย
ออกนอกบ้านไปสิ
ก็งับ
พี่ไปเล่นนอกบ้าน
สมมุติผมเป็นตัวเลือด ไม่จำกัดนะผมเดินมา เลือดเหลือสี่สามสองแต่ผมรอดมาได้ ผมก็เลยไปทางนี้ใช่ไหมผมไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงเนี้ย จนไปถึงประมาณตรงเนี้ย ผมเดินมาใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัศมีกีเลเซอร์ จากนั้นก็มีคนวาง Spider ที วีตรงนี้จากนั้นผมก็เอื้อแตก แค่นั้นแหละ
ใหญ่ใจสบาย ยังต้องใจ
ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนบอสดีกว่า เอาขอบอสหน่อย มา spider มาตรงนี้ เวลสองครับ บอสแอบอยู่ เกิดมาโดนเลย โดนแชร์ไม่แตก ใช้แปดพันในการอัพขั้นต่อไปนะ และผมคือพระเจ้า หรือว่าคือบอสของหอยเลนนั่นเอง อันนี้ Spider ที วีใช่ป่ะ อยู่ดีๆก็ไป ก็ไปสเบอร์สกิบิดิ ทีวี เนี่ยโดนบอส บอส บอส บอสเลือด damage พันสาม อย่างน้อยก็ยังดีกว่า damage ศูนย์ ไอ้นี่ไง ตัวพีชีพ มาดูซิจะแตกไหม รอบที่แล้วแกแตก แล้วรอบนี้แกจะแตกไหม พิซซ่าแมนตอนแรกเป็นเชฟทีวี เปลี่ยนบอสดีกว่า ตัวนี้ก็จะอัพได้ บอสสองตัว มาบอสมาอีกตัวหนึ่ง ตัวซุปเปอร์พีชีพ อืมอืมอืม แต่มันก็สนุกไปอีกแบบ อ๋อฉันน่ะคือราชาทอยเล็ต บือซีบีดีดอดอดอเย่เย่ซีบีดีดอดออึ แค่นั้นแหละ ต้อง แบบเนี้ยสมมุติผมเป็นทอยเล็ตใช่ป่ะ เลือดสี่ล้านไอ้สี่แสน เดินออกมาปุ๊บ แค่นั้นแหละ แบบมาทำพะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนครับผมมีได้บั๊กอะได้บั๊ก ถ้าเรากด reset ตัวละคร เอ้า บั๊กโคตรแจ่ม สำหรับคนที่แบบกวางตัวตันแล้วอะ ก็กดรีตัว ได้ อันนี้โหมด insane นี่ insane สมัยก่อนนะ
ดูสิฉันเจออะไร เท่ชนะ หยิบมาจากร้านนู้น
ใช้สี่พัน แล้วเลือดแต่ละตัวไหลเป็นน้ำเลยอะ ผมว่าผมต้องวางกินข้างหลังเชฟเหมือนเดิม มาเอาละบอสทอยเล็ตจะออกมาแล้ว ไว้พันสิบจะมีบอสสองตัว มา ผมวางไว้ตรงนี้ หนึ่ง น่าจะกดอัพไม่ได้แหละ กิบิดีดอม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 ฮีบฮีบ ถ้ามีต่อนี้คือซวยมากเลยนะ โอเคเตรียมตาย ศัตรูตัวฉกาจ เราอย่าให้หลุดมือจากพิซซ่าแมนด้วยกัน เหลือสองตัว เฮ้ย จะบอกนะ ว่า เราได้ก๊อตเก่าเข้ากระเป๋าเข้าเข้าเข้ากระเป๋าเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่แบบ ร้องโอ้เลยนะ บรา วิมีวิงมีวิงสไปเดอร์ทีวี ลาส แต่ท่าน ค่ะ สุ่มจนกว่าจะเงินหมด เอ้ยเอตโตเอตโต เพชรเพชร มาแซนที่ทีวีหน่อย อืมนี่เป็น sigma mode man face man mode เอาล่ะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเล่น เดี๋ยวผมก็จะให้ดูชื่อแบบ นะ เอาล่ะแล้วแบบนี้เนี่ยมีชื่อว่า ทอยเล็ตทาวเวอร์ดีเฟนซ์โมด มด มดเดิน มดดินอ่ะ อ่านอังกฤษไม่ออก เรียกว่า Toilet Tower Defense แล้วกัน ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะ ดูเอาเอง บุย